นั่งคือชาลีสปริง
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเก็บเห็ดเด้อค่ะเห็ดดิน มื้อนี้ไปตามหาเห็ดก่อกันนะจ๊ะ วันนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเฮือนหน่อยเด้อพาไปเก็บเห็ดกันจ้า ไปตามหาเห็ดก่อค่ะมื้อนี้นะตามหาเห็ดก่อเห็ดเพิ่งเห็ดละโงกเด้อคอยติดตามกันนะจ๊ะมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาเนาะมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาสองห้าหกห้านะคะ เราจะได้สิหมานบอสิหมานบอสิได้หลายซ้ำเลยนะคะ รอติดตามกันไปนะคะเนาะเจอกันเด้อค่ะเด้อ
เอาบ่
มาเด้อจ้าพี่น้องพอแล้วเพิ่นกำลังกันญาติกันให้ทางผีวิทยาลัยเขตเด้อทางผี
เออกำลังกะเทไปไก่น้อยยังกะเทไป
นี่เด้อจ้ามาเอาเห็ดก้อค่ะ เอากลับกล่องก่อน งามแห้งจ้าพี่น้องเบิ่งแน่อ๋อ
เมื่อวานเดี๋ยวเขาพอดีกินข้างนอก
สามสาวดาวยั่วด้วยนี่ เมื่อวานนี่พอดีนี่
เนาะ
เมื่อวานนี่พอดี
ฮะ
ฮะ
เท่เอาบ่นะ
แต่แล้วมันเทาเหยียบนอนนะโอ้เสียดายแท้
ผู้ฝนฝนตกอยู่มันในเมื่อวานนี้
เสียดายมันเทาแท้
เอาก่อน
ก่อนนั่นมาเมื่อวานพอดีได้
เมื่อวานนี่พอดี
อืม
เอ้าที่เหลืออีก
เท้าแท้เนี่ย
มันเถาเฮ้ย
เอาฝนตก
เมื่อวานนี่เขามาเอาเนี่ยพอดีโคก
โอ้ เท้าแท้เนี่ย
แค่นี้
โคกอีน่ะแม่
โอ้เท้าแท้เนี่ย
อ่าเทาแต่เพิ่นเก็บเอาเก็บเอาพี่ทะเลเข้อยู่เนาะ
ไม่ใช่เห็ดกระดอก
เพิ่นผู้นั้นไปตะเลือแหละ
โอ้คนไปมองมันเลี้ยวโอ้เท้า
ดีเพิ่นไปหาห้องน้ำ
ว้ายเอาดูแฮะ
อ่ะไม่ฝ่าได้
โอ้มันรักอ่อนอยู่ได้สองสามมือแล้วนอน
อืม
เอาอยู่มือ
นอนแต่เหิง
มันออกแต่สภาเห็นปะมันอยู่ที่ไหน
เอาไอ้เสือนี่สู่
โอ้
เฮ้ยเปิดใส่น่ะเจ้า
เท้ามันเท้า
เออเท้า
เท่ากับหลังเอาน้ำหนูมันละวะ
โอ้เท้า
โอ้ยจะว่าคือเด้อ
โอ้ยน่ามันนี่ละ
โอ้ยดีดีดีเอลอี
นี่โอ้ค่อยนั่งเต่งมูลเบิดนอนนี่
โอ้ โหดังเลย
เอ้าค่อยนั่งเต่งมูลเบิดว่ะค่อยน่ะนั่งเต่ง
ดังเก่งเฮ็ด
เอาไม่เจ้เอารถ
เห็ดมูลเบิด
โอ้เท้า
เอารถเราไปน้ำหนูมัน
หวดทำยังไง
โยมันน่ะกระไดอีอันนั้นอยู่ดอก
มันแต่แม่เฮ็ดก่อมันขอแม่นิดเมื่อวานเฮ็ดอันอันนั้นเฮ็ดเฮ็ดมันยังเก็บบ่เฮ็ดมันโหเฮ็ดเขานี่มันยัง
เขา
โคกอีนี่มันแค่บ้านเฮาเขาไม่ค่อยเข้ามา
เก็บมือ
เอามากับของรู้จัก
อืม แล้วเราค่อยอัน
น้ำมาทางเมื่อ
อ่านะคะน้ำมาทำเมิดเพิ่นว่านะน้ำมาเพิ่นเบิดเพิ่นว่านะ
น้ำมากก็จะหุ่นแท้
นี่เด้อน้ำมา
แดงเข้มแดงเข้มแท้
น้ำมาย่างงามเด้อค่ะหวานแต่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้โหเป็นน้ำมาเด้อรอเด้อ
หวานแต่ได้นี่น้ำมาอยู่แต่เลือน้ำมา
เห็นอีก
อืมน้ำมากมาเห็นเองในน้ำมาก เห็ดก่อค่ะ จ้า โอ้ยมาขี้เห็ดก่อเด้อมื้อนี้ค่ะ โอ้ย มีเห็ดอันนี้ค่ะ เห็ดโคก เห็ดโคกเนาะ เห็ดโคกเนาะอันนี้เนาะ เห็ดโคกนะคะ เขี่ยไปนำกันจ้ะ เขี่ยไปนำกันจ้า แต่ว่าเขาใบตองเยอะค่ะขอเขี่ยเด้อพี่น้อง ใบตองเยอะแยะ หาเห็ดก่อจ้ะเพิ่งเข้ามาเนาะเพิ่งเข้ามามีแต่ละห้องห้านาที อย่าให้เขตไม่ใช่ละพอสิบนาทีแล้วค่ะเด้อ หาก่อนป้าก็เป็นตาหาตาหา ป้าเป็นตาหาตาหาได้พี่น้อง ใส่ละ พอแล้วพี่น้องเอ้ย เขตปีนแผงแรงขึ้นมา เขตปีนแผงแรงขึ้นมานี่เนาะงาม เห็ดก่อจ้า จ้า นี่จ้าดอกหนึ่งเห็ดก่อเด้อค่ะเด้อ เห็ดก่อแดงเด้อค่ะเด้อ มีจระ
พอแล้ว
มีจระเข้อยู่บ้าเอ้ยเข้ไหม สวยค่ะพี่น้องเจออีกแล้วเจออีกแล้วเห็ดกอ สวยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ จะถ่ายให้ชมนะคะพี่น้องเพื่อนลักลี่อยู่นี่ใบตองโปกอยู่นี่โอ้ยงาม นี่ค่ะงามครับ หิมทางนะคะ สวยหวานค่ะพี่น้อง หวานกระเท้าเด้อ เห็ดก่อนเห็ดก่อ คนของเห็ดก่อปลายางบ่ มันหวานเนาะ โอ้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 กับมองค่อยหลม มันต้องเขน มานะคะ มาเบิ่งเพื่อนเอาเห็ดน้ำหมะเพื่อนว่านะ พี่น้องมาเบิ่งเพื่อนเอาเห็ดน้ำหมะเพื่อนว่านะ โอ้เห็ดเห็ดอันนั้น
นี่
เห็ดซก
ติดสาวเขายังมี
โจกโอ้ยถ้าเท่าก็อย่าเอาหลาย มันเปื่อย
เอาแต่หุ่นละเอาแต่
<laughs> เออ
ให้เป็นห้าแล้วใช่ละ
นะคะ เอาเห็ดก้อนละวันนี้ดอกกระติ้งมันจะไม่เอาจะบ้า ดอกกระจุ่มน้อยๆนี่ โอ้ย
น้ำมาบอก
เนื้อน้ำมะนะ
น้ำมาน้อย
<laughs> ดอกกระจุ่มมัน
ที่ตัดที่
พี่หวานอยู่ที่ดินพี่หวา ดอกกระจุ่มมันนะ
กล้องปุจะชัดแทนเฮ็ดเฮ็ดเพื่อสัน
เอาชาติละวะ เห็ด เพิงละวะ
เพิ่งผม
เพิงอันนั้นเพิงดำ
ที่เห็นดอกมันที่เห็นเห็นที่เห็นสีมันเนี่ยก็เลยเฮ็ดเพื่อสีสีมัน
เห็นแต่ขามัน <laughs> เพิงดามเพิงดาม โอ้คือมันเป็นกระติ้งนอนี่ มันเป็นกระจุ่มน้อยๆกระติ้งน้อยๆนี่ไหมบ้าว
กำลังออกก็มีเขาก็มีเป็นเลยเป็นมา
กำลังออก นี่พี่น้องเด้อกำลังออกเด้อน้ำขี้ดินพุ่นนะโอ้เขาเหยียบมุนเบิดพุ่นนะ โอ้มีแต่ดอกน้อยๆเขาเหยียบมุนเบิดว่ะ
เออ เอามาขี่ขวดเขารู้จักมอง
เดี๋ยว นี่ค่ะดอกหนึ่งโอ้ยสวย มันสวยเด้อ งาม โอ้ย ถ่าย ถ่ายแล้วบอก เดี๋ยวยังไปถ่ายก่อนเดี๋ยวเด้อ ใส่ทั้งที่ก็มีอยู่ดอกงามงาม ใส่ละ โอ้ เก็บเอาทีละ เดี๋ยวเดี๋ยวซะ โอ้ เอาถ้าเก็บหน้าข่อยแม่
มันนี้กันมี
ผู้ใดกลับกล้องเอามาเอาไว้แต่สู
โอ้โห
ถ่ายละอะ โอ้ปุ๊ งามสวย เดี๋ยวใบตองเปิดไม่เปิดเอาบ่ ดอกน้อยก็เอาโลด มันสิมันเคลียร์แล้วมันสิเน่า เปิดไป เปิดไป โอ้เห็นคันเห็นดอกนึงก็เป็นดอกที่สองเนาะ เห็นดอกหนึ่ง ดอกที่สองค่ะ อู้ดอกที่สาม ฉันเห็นดอกนึงก็เห็นดอกที่สองที่สามนะมีสามดอก ดอกสาม ท่านจะเปิดได้นี่ โอ้ย พี่น้องโอ้ย โอ้ย นี่เด้อ ฮะ เห็ดกอเหยฮันดี อืมสามดอก นี่ท่านละเปิดได้นี่ นี่ท่านละเขตได้นี่ มาเหม็นเช้ามาหาเขตนี่ ดูหน้าพี่น้องอามุนมุนอามุนมุนอ้าฮะจะได้เอาเป็นเสือสิ เปิดขึ้นน่ะแมนเบิร์ดพี่น้องเอ้ย
ได้ละดอก
เออนั่นน่ะคอยนั่งติ่งเด้อ เอา
งามแฮะ
เอานะจุกกระจุ่มงามๆนะ
โอ้ยดีดีดอก
ดูน่ะอู้
ดอกนึง
ดูน่ะหู้ๆน่ะงามแท้ เปิดขึ้นน่ะเขาไปทะละเปิดน่ะแม่นเบิด
ค่อยไป มาจะหาป่ามองหนูค่อยหา
มองเขาไปทะละเปิดเลย คันเห็นดอกนึงนะมันก็เป็นเอาคอยทะละหยุดสต็อป หอนหอนค่ะพี่น้องกะ ได้จักน้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งอันแนวที่ได้ ก็ยัง ก็ยังสิหาต่อไปอีกอยู่จักน้อยนะคะเนาะแต่ว่าขออนุญาตปิดคลิปเพราะว่าแบตสิเบิด เบิ่งเห็ดท่านเห็ดโอ้ย ทรงเฒ่าในจักน้อยเด้อล่ะค่ะ โอ้กระมองก็ดิโอ้โหกระมองห่างก็เอามาก็ได้เห็ดเด้อ <laughs> ไปละค่ะบ๊ายบายมื้อหน้าค่ะแต่ว่าเห็ดก็เริ่มวายแล้วล่ะเริ่มเฒ่าละ มื้อหน้าจังมาหามื้อเนาะส่ำนี้นะคะเด้อบ๊ายบาย